สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ในตอนเริ่มต้นพระธรรมเล่มนี้ ผมได้เล่าบทบาทของผู้วินิจฉัยไปว่า เป็นผู้ตัดสิน รวมทั้งเป็นผู้นำคนอิสราเอลออกจากความยากลำบาก ซึ่ง3คนแรกเป็นผู้ชาย การเป็นผู้นำได้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่เดโบราห์เป็นผู้หญิง พระเจ้าใช้เธอให้มีบทบาทในการเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า เธอได้บอกบารักว่าพระเจ้าจะใช้เขารวบรวมคนเพื่อออกไปรบกับคนคานาอัน สิ่งที่บารักตอบสนองคือ พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่4ข้อ8 บารักจึงตอบนางว่า ถ้าท่านไปกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไป ถ้าท่านไม่ไปกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ไม่ไป ถ้าเดโบราห์ไปด้วย เขาจะไป พี่น้องครับ สำหรับพวกเราล่ะครับ หากพระเจ้าใช้เราทำในบางเรื่อง เรายินดีที่จะเชื่อฟัง เราพร้อมที่จะวางใจในพระเจ้าไหมครับ พี่น้องครับ น่าสนใจตรงท่าทีของเดโบราห์นะครับ พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่4ข้อ9 นางจึงตอบว่า ฉันจะไปกับท่านแน่ แต่ว่าทางที่ท่านไปจะทำให้ท่านไม่ได้รับเกียรติ เพราะว่าพระยาเวห์จะขายสิเสราไว้ในมือของหญิงคนหนึ่ง แล้วนางเดโบราก็ลุกขึ้นไปกับบารักถึงเมืองเคเดช พี่น้องครับ ความกล้าหาญที่เดโบรายอมเชื่อฟังพระเจ้า คือเธอออกไปสู้รบร่วมกับทหารทั้ง 10,000 คนจากเผ่านัฟทาลีและเซบูรุน พี่น้องครับ ขอย้ำเตือนพวกเราจำให้ขึ้นใจว่า ถ้าพระเจ้านำทุกอย่างจะเกิดขึ้น ทุกอย่างจะสำเร็จนะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า ขอให้เรายอมและสวมความกล้าหาญที่จะเดินตามเสียงของพระเจ้า แม้ว่าหนทางข้างหน้าจะยังไม่เห็นอะไรเลย แต่ให้เราเชื่อและวางใจในพระเจ้าว่าทุกเรื่องจะเกิดผลดีแน่นอนนะครับ พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่4ข้อ15 พระยาเวห์ทรงทำให้สิเสราและรถรบทั้งสิ้น อีกทั้งกองทัพทั้งหมดของท่านแตกพ่ายด้วยคมดาบต่อหน้าบารัก และสิเสราก็ลงจากรถรบวิ่งหนีไป พี่น้องครับ แม้ว่าคนคานาอันจะมีรถรบเหล็กจำนวนมาก แต่พระเจ้าทรงทำให้กองทัพของคนคานาอันแตกพ่ายไป และแม่ทัพสิเสราก็ต้องวิ่งหนีลงจากรถรบนะครับ พี่น้องครับ ขอให้เรื่องราวนี้จะเป็นกำลังใจให้เราทุกคนใส่ความกล้าหาญในชีวิตเหมือนเดโบรา จำไว้ให้ขึ้นใจว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า เพียงแต่เราต้องยอมและเชื่อฟังพระองค์นะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่มีใครเทียบเทียม ไม่มีใครสามารถจะต่อสู้กับพระองค์ได้ แล้วนี้พระองค์สถิตอยู่ในเรา ขอพระเจ้าเมตตาโดยจะเข้มแข็งและกล้าหาญโดยรู้ว่าพระองค์สถิตอยู่ในเรา ในพระประสงค์ของพระองค์นั้น บางเรื่องอาจจะดูน่ากลัวในสายตาของมนุษย์ แต่เราจะยอมเชื่อฟัง เพราะเรารู้ว่าพระองค์สถิตอยู่กับเรา ในพระองค์ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะใส่ความเชื่อและความไว้วางใจในชีวิตของเรา เมื่อเราเชื่อฟังเราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ เห็นถึงฤทธานุภาพของพระองค์ ขอทรงเปิดเผยความจริงของพระองค์กับพวกเราให้เราได้เห็นเราจะไว้วางใจในพระองค์ได้มากขึ้น พระองค์เจ้าค่ะขอทรงโปรดเมตตาเราด้วยเราจะฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ